เราใส่ จะอิงฝัน เมตร 3ตัดตรงรอยต่อนะตัดตรงรอยต่อ นอกกับมาซอยนะมายิบมาจับซอยนะกล้อง กล้องหายไปใช้กล้องนะ ฮะ กล้องนะไปยึดใช้กล้องนะ
ตั้งไว้อยู่
ฮะ
ตั้งไว้อยู่ปุ๊บ
เจ้าไปยังพุ่นเจ้าคือบ่มาถ่าย
มันเห็นไกลๆนี่นะ
ฮะ
เห็นอยู่
กล้องข่อยไหม
เอาอยู่ก็เนียนดิ
เอาไปยังพุ่นเจ้า ดูแลช่องอะไรข่อยเอาไปให้เขาเห็นยัง
เอาจะเร็วก็มาหามาเมื่อเช้านี่เนาะ
เดี๋ยวมาถ่ายเลยแม่
เท่าไหร่ก่อน 5.5
อยู่แนมก็รับอยู่น้ำแนนไปแล้วกล้องข่อย ก็ไปนั่งเอ็นเข่งอยู่แล้วแถวสูงไปแล้วแถวร้านกาแฟไปแล้ว รับตาเสื่อมอยู่แล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เบิ่งรายละเอียดเนาะ ที่นายช่างใหญ่นะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดหลังคาอยู่ เป็นหลังคาในส่วนของหลังบ้านนะครับ คือยกหลังคาขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณ 50 เซนครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความสวยงามต่อไป ในส่วนนี้นะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อก็เก็บเอาไม้ในส่วนนี้เป็นไม้ไผ่ที่จัดเก็บออกมาจากบริเวณด้านหลังของพ่อปู่ สืบเนื่องจากในช่วงงานบวงสรวงที่ผ่านมาเนาะ ก็สิกองไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เวลารถมานะครับ ก็คือจะไม่ได้เหยียบหรือว่าจะให้เกิดความสวยงามเรียบร้อยต่อไปนะครับ ก็เลยได้ย้ายออกมา ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับทุกตัวด้วยนะครับ บ่ว่าสิเป็นครีมเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ เซรั่ม ซีโปทอนพลัส เบต้ากลูแคน ทีพีคอฟฟี่ แล้วก็ทีพีโกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิต ครีมกันแดด แล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ส่งกำลังใจไปหาพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยเนาะ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวย เงินไหลนอง ทองไหลมา ปรารถนาไหลหนี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทุกๆ ท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุนะครับผม สบายดีครับ